ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน ข้อรำพึงที่เรารำพึงมาจนถึงเวลานี้ ก็ยังมี อะไรที่ จะช่วยเราให้ มีความเข้าใจถึงชีวิตมากขึ้น ในพระวรสารนั้นเราก็จะเห็นนักบุญมาระโกบทที่สี่ข้อสามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ดนั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าจงข้ามไปทะเลสาบฝั่งโน้นกันเถิด แล้วก็ขณะที่ไปนั้นก็ พายุแรงกล้าคลื่นซัดเข้าเรือจมน้ำเกือบจะเต็มเรืออยู่แล้ว พี่น้องที่เป็นชาวประมงก็รู้นะ เวลาที่พายุมันมาเนี่ยโอ้ไหนจะเป็นห่วงว่าจะกลับถึงบ้านหรือเปล่าไหนจะน้ำเข้าเรือไหนจะโอ้โหอันนี้เป็นเวลาที่ลำบากที่สุด คราวนี้ในเวลานั้นพระเยซูเจ้าบรรทมหลับ หนุนหมอนอยู่ที่ท้ายเรือ บรรดาศิษย์จึงปลุกพระองค์ ทูลพระองค์ว่าพระอาจารย์พระองค์ไม่สนพระทัยที่พวกเรากำลังจะตายอยู่แล้วหรือ พี่น้องครับในกรณีอย่างนี้พี่น้องคิดยังไงล่ะ ว่าพระเยซูเจ้ารู้หรือเปล่า แล้วทำไมต้องนอนทั้งๆที่เรือมันโคลงเคลงไม่น่านอนเลยเนี่ย บางคนก็บอกว่าพระองค์แสร้งทำเฉยๆบางคนก็บอกว่าพระองค์รู้นะ ถ้าหากว่ามันจะจมพระองค์ก็ไม่ให้จม แต่นี่บรรดาศิษย์เนี่ยกระวนกระวายมากเลยจนต้องถามประโยคนี้ว่า นี่จะตายอยู่แล้วพระองค์ยังไม่สนใจหรือ แล้วพระองค์พูดยังไงครับ เงียบสิจงสงบลงเถิดสั่งทะเลลมก็หยุด ท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง ฟังคำนี้นะครับท้องทะเลราบเรียบอย่างยิ่ง จากพายุที่ ซัดขึ้นมาเป็นคลื่น กลายเป็นทะเลที่ราบเรียบ แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่าตกใจกลัวเช่นนี้ทำไม หลายครั้งในชีวิตของเรา เราเผชิญพายุที่หนักหนา มันคล้ายๆกับถึงทางตัน แล้วเราก็เห็นในหนังสือพิมพ์ว่าคนที่ถึงทางตันนั้นเขาเป็นยังไง คนที่มีความเชื่อ เขาก็จะพยายามที่จะ คิด สั้นๆ บางทีปลิดชีวิตของตนเอง บอกว่ามันจะได้หมดปัญหา แต่ที่จริงมันสร้างปัญหามากมายเหลือเกิน มีโอกาสที่จะพบกับพระบ้าง บางทีทางออกของเราก็อาจจะน้อยลง แต่พระเจ้านั้นกระซิบบอกกับเราอยู่เสมอว่า พระองค์เดินไปกับเขานะ แล้วก็ พระองค์พร้อมที่จะ ที่จะแก้ปัญหาพร้อมกับเขา ฉะนั้น ความแตกต่างระหว่างเรากับคนที่ไม่เชื่อในพระผู้เป็นเจ้าก็อยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง ว่าพระองค์เป็นเอมมานูเอล อยู่กับเรา ทั้งในเวลาที่เรือปกติ และเวลาเรือที่ถูกพายุอย่างวันนี้ด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
พระอัครสังฆราช หลุยส์จำเนียร สันติสุขนิรันดร์